พนมมือแล้วก็หลับตาทำจิตให้สบายให้สงบ น้อมนึกถึงบุญกุศลของเรา แล้วก็ระลึกตามภาษาที่อาจารย์พูด ข้าพเจ้าขอระลึกถึงอำนาจพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ไปรับรู้รับทราบถึงภพภูมิต่างๆเหล่านี้คือ เหล่าบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ตั้งแต่ในชาติอดีตจนถึงชาติปัจจุบัน จงไปรับรู้รับทราบถึงภพภูมิ รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา อารักขาเทวดา ที่สถิตตามเรือกสวนไร่นาบ้านเรือนของข้าพเจ้า และสถิตอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ จงไปรับรู้รับทราบถึงภพภูมิแห่งเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยจองล้างจองผลาญเคยเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ตั้งแต่ชาติอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอภพภูมิต่างๆเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าอธิษฐานถึงนี้ จงรับทราบว่าบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออุทิศบุญแจกแจงบุญให้แก่ท่าน ขอท่านจงน้อมรับและเตรียมรับบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าจะอธิษฐานให้แล้วนี้เถิด ขอถึงอำนาจบารมีแห่งพระรัตนตรัย จงบันดาลบุญศีล บุญสมาธิ บุญภาวนา บุญทานอันใดที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาแล้วตั้งแต่ชาติอดีต จนถึงปัจจุบัน จงเป็นตบะจงเป็นเดชะ ประมวลรวมผลมาถึงข้าพเจ้า ขอบุญเหล่านั้นจงแปลสภาพเป็นอาหาร เป็นน้ำดื่ม เป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเป็นเครื่องประดับประดา เป็นวิมานที่อยู่อาศัย เป็นยานพาหนะ สำเร็จแก่บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ถ้าหากว่าญาติบรรพบุรุษของข้าพเจ้ามีจำนวนเรือนหมื่นก็ตาม เรือนแสนก็ตาม ล้านก็ตาม ขออำนาจบุญที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมานี้อธิษฐานมานี้ จงแยกส่วนออกไป ตามจำนวนครบถ้วนแก่เหล่าญาติของข้าพเจ้าเหล่านั้น ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาเถิด ถึงอำนาจพระรัตนตรัย จงบันดาลบุญกุศลของข้าพเจ้าที่สั่งสมไว้แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บุญให้ทาน บุญรักษาศีล บุญบำเพ็ญภาวนา จงแปรสภาพเป็นอาหารอันเป็นทิพย์ มียศ จงแปรสภาพเป็นยศอันเป็นทิพย์ อายุทิพย์ วรรณะทิพย์ และความสุขอันเป็นทิพย์ สำเร็จประโยชน์แก่อารักขาเทวดาที่ติดตามดูแลคุ้มครองข้าพเจ้า จงสำเร็จแก่รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา ที่สถิตอยู่ตามบ้าน ตามเรือกสวนไร่นาของข้าพเจ้า และสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ขออำนาจพระรัตนตรัย จงบันดาลบุญที่ข้าพเจ้าอธิษฐานมาแล้วนี้ จงสำเร็จแก่ภพภูมิที่ข้าพเจ้าเอ่ยมาแล้วนี้ อย่างทั่วหน้าอย่างครบถ้วนทั่วถึงกันด้วยเถิด ขออำนาจพระรัตนตรัย ข้าพเจ้าขออธิษฐานถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยเบียดเบียนจองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน วัฏสงสารอันไกล เราทั้งหลายอาจจะล่วงเกิน ซึ่งกันและกันด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม จงเป็นเหตุให้พวกเราทั้งหลายจะต้องจองล้างจองผลาญ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน เข่นฆ่าทำร้ายซึ่งกันและกันสลับไปมาอย่างหาที่สุดไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นภัยแห่งเวรกรรมเหล่านี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่า นะหิวาเรนะเวรานิ สัมมันตีทะอุทาจนัง อเวเรนะจะสัมมันติ เอสะธัมโมสะมันตโน เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เวรจะระงับด้วยการจองเวรไม่มีเลย นี้เป็นธรรมเก่าที่บัณฑิตทั้งหลายทรงใช้อยู่ และจะใช้ต่อไป ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงมาอธิษฐาน เพื่อขอขมากรรม ขออภัย ขออโหสิซึ่งกันและกัน เวรกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินพวกท่าน ได้ทำร้ายให้พวกท่านได้รับความทุกข์ ข้าพเจ้าขอโทษ ข้าพเจ้าขออภัย จงอโหสิกรรมเหล่านั้นให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กรรมอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความทุกข์ และข้าพเจ้าเคยอาฆาตบาดหมางจองล้างจองผลาญ บัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนคำอาฆาตพยาบาท ความจองล้างจองผลาญเหล่านั้น ให้หมดสิ้นไปเพื่อไม่ให้มีเวรต่อกันไปแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอถึงอำนาจพระรัตนตรัย จงบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอบุญเหล่านั้นจงประมวลผลลงรวมลงมาถึงข้าพเจ้า ขอบุญเหล่านี้จงแปรสภาพเป็นอาหารทิพย์ อายุทิพย์ วรรณะทิพย์ ยศทิพย์ เป็นข้าวน้ำโภชนะอาหาร เป็นวิมานที่อยู่อาศัย เป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เป็นเครื่องประดับประดา เป็นสติเป็นปัญญา สำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขออำนาจพระรัตนตรัย จงบันดาลคำอธิษฐานของข้าพเจ้านี้ ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ หากเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้ามีเรือนหมื่น เรือนแสน เรือนล้าน ขอบุญของข้าพเจ้าจงแปรสภาพเป็นปัจจัยสี่ครบถ้วน ตามจำนวนเรือนหมื่น เรือนแสน เรือนล้าน แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า เมื่อได้รับบุญกุศลนี้แล้ว จงอโหสิ จงอโหสิ จงอโหสิแก่กันและกันแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบุญเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าอันใกล้นี้เทอญ